รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรอกนะมังกร
อย่าปากดี แน่จริงก็เข้ามา
น้ำขิงถอยไป ตอนนี้ มันเป็นเรื่องของผมกับมัน
อาจารย์จะกลุ้มทำไมคะเนี่ยก็แค่เด็กทะเลาะกันน่ะเดี๋ยวเขาก็ดีกันได้
มารีน่าจะไม่ให้ครูกลุ้มได้ไงอีกคนนึงก็เป็นลูกเจ้าของโรงเรียนอีกคนนึงก็เป็นนักเรียนดีเด่น เป็นชื่อเสียงของทางโรงเรียนด้วยกันทั้งคู่ถ้าเกิดว่าเป็นปักเป้ากับโชกุนครูจะไม่ห่วงอะไรเลย
อาจารย์พูดงั้นน่ะอาจารย์ผู้หญิงก็ไม่แฟร์นะครับนี่พวกผมก็มีเรื่องเด่นนะครับ
เด่นยังไง
เด่นยังไงวะ
เร็วเด่นไง
โอ้โหไปแล้วเก็บเอาไว้เงียบ
มันน่าภูมิใจตรงไหนเนี่ยฮะเอามาพูดเนี่ย แล้วนี่ตกลงมีใครบอกครูได้หรือเปล่าว่าสองคนนี้เขามีปัญหากันเรื่องอะไร
ก็จะเรื่องอะไรล่ะคะก็เรื่องน้ำขิงนั่นแหละค่ะ
อ้าว แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาเคลียร์กันแล้วไม่ใช่หรอ
โอ้ยเขาคงจะเคลียร์กันขาดหรอก
เฮ้ย หรือว่า
ฮะ
วันเสาร์ว่างไหม
ก็หลังจากเลิกเรียนเราก็ไม่มีอะไรอะทำไมหรอ
พอดีมีคอนเสิร์ตเพลงแจ๊สน่ะน่าสนใจมากไปด้วยกันนะ
จริงเหรอ
น้ำขิง หลังเลิกเรียนแล้วน้ำขิงมีติวกับผมนะลืมแล้วเหรอ
เออลืมเลยอะ มันเลื่อนได้ไหมอะมังกรฉันอยากไปฟังดนตรีอะ
ก็ แล้วแต่น้ำขิงแล้วกัน โทษนะ ที่ผม
ไม่เห็นมีชื่อติดไว้นี่ อีกอย่างตัวนี้ก็ว่าง
ผมก็คิดว่า คนที่มีพ่อเป็นเจ้าของโรงเรียน น่าจะมีมารยาทมากกว่านี้นะ
โอ้ยเล่นแรงนะเนี่ย เชื่อเหอะรับรองว่าเลือดสาดหนองเลือดหนองเลือด
เฮ้ยได้เห็นมวยแล้ว
นายเองก็เป็นประธานนักเรียนนะ น่าจะมีน้ำใจบ้างนะ
ปกติผมก็เลือกคนที่จะมีน้ำใจให้ด้วยเสมอ
ดี พูดตรงดี งั้นฉันไม่เกรงใจละ
นี่พวกนายสองคนเป็นอะไรกันเนี่ยฮะ ไปโกรธกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนทำไมพูดจากันดีๆสักครั้งไม่ได้หรือไงอะ
น้ำขิง นี่เธอไม่รู้จริงเหรอว่าเขาโกรธกันเรื่องอะไรอ่ะ โง่
ตกลงจะไม่ลุกใช่ไหม
ฉันไม่ต้องพูดอะไรนายน่าจะเข้าใจได้เองนะมังกร ที่ตรงนี้เคยเป็นของฉันแล้วมันยังคงเป็นของฉันอยู่ ไม่ว่านายจะทำยังไงด้วยวิธีทางไหน เก้าอี้ตัวนี้ไม่มีทางเป็นของนายเพราะฉันไม่เกรงใจอยู่แล้ว
เปิดแล้วเงี้ย
ซัดแล้วซัดแล้วซัดเลยเปิด
เอาเลย
หยุดเลยนะ
ครูบอกให้หยุด
อย่าทำแบบนี้นะ
นี่อะไรมีเรื่องกันอีกแล้วเหรอฮะ มีเรื่องคราวนี้มีเรื่องกันถึงในร้านกาแฟเลย รู้ไหมมังกร มีเรื่องกันแบบนี้มันเสียชื่อเสียงโรงเรียนของเรา ใครเป็นคนเริ่มก่อน ได้ ใครเป็นคนเริ่มก่อนครับ เอานะอ่ะ ก็ดีๆกันไว้เถอะนะครับ นะเดี๋ยวเราจับมือกันนะครับเดี๋ยวเราจับมือกันจับมือสร้างสรรค์โลก
พอเหอะอาจารย์ คนเขาเพิ่งทะเลาะกันไม่มีใครเขามาจับมือกันสร้างสรรค์โลกอาจารย์หรอกอาจารย์อย่าเพี้ยน
บ้าเปล่า
เฮ้ย ไปรู้อะไรคนขายกาแฟการจับมือกันเนี่ยมันเป็นการประสานพลังสร้างสรรค์โลก เวลามีเรื่องกันก็จับมือกันจับมือกันแล้วก็หายโกรธกัน
ไม่มีใครมีเรื่องกันแล้วจับมือกันและที่นี่มันเป็นที่ของผมไม่ว่ายังไงนี่ก็ที่ของผมอย่ามาบอกผมเป็นเด็กร้านกาแฟอีก
อ่ะนี่ดื้อแล้วเนี่ยเราอ่ะชง spinning มอคค่าให้หน่อย
ได้เลย
มอคค่าปั่นนะ
โอเค
นะจับมือกัน มังกรไปไหนครับ เนี่ยเห็นไหมเป็นซะอย่างเงี้ยเห็นไหมดูสิเนี่ยครอบครัวเป็นยังไงเนี่ยฮะ ให้จับมือกันเนี่ยมันก็ นี่ปฏิเสธไมตรีกันซะอย่างนั้นนะมังกรเนี่ย
ไมตรีอะไรอาจารย์
ฮะ
อาจารย์เข้ามา บ่าวเข้ามาวู่วามเกินไป โอ้ยอาจารย์พลาดแล้วพลาดแล้ว
โว้อะไรเนี่ยมันเหนียวเลยมาโกรธอะไรครูเนี่ยครูทำผิดอะไร
โอ้ยอาจารย์คะนี่ ขนาดพี่ลัดหน้าโง่ๆเขายังเข้าใจเลยอะ คือเขาทะเลาะกันอยู่ อาจารย์จะให้เขาจับมือกันอย่างเงี้ยมันได้ที่ไหนล่ะอาจารย์
ได้ไหมเล่ามันได้ไหมเล่า
ก็คนสองคนมันทะเลาะกันก็ต้องจับมือกันไม่ได้สามัคคีกันจะให้ครูบอกว่าให้เขาต่อยกันเหรอ
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ คือณเวลาตอนนั้นเขาทะเลาะกันอยู่อาจารย์จะให้เขามาจับมือกันเขาคงจะยอมจับมือให้อาจารย์หรอกนะครับ
เป็นอาจารย์ไม่ได้อาจารย์จับปะล่ะ
ครูเป็นผู้ใหญ่เวลาผู้ใหญ่พูดอะไรนะเด็กก็ต้องทำตามดิมันถึงจะถูก แล้วนี่ตกลงนี่สองคนเขามีปัญหากันแค่เรื่องแย่งเก้าอี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่นะอาจารย์ ผมว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
แล้วนี่ตกลงนี่สองคนเขามีปัญหากันแค่เรื่องแย่งเก้าอี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่นะอาจารย์ ผมว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งครับ
เอาตามมาตามมาตามมา นู่นเอาไปวางไว้ตรงนู้นเลยนะ
จัดงานอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เลย
อ้าว ก็ของของชมรมเชียร์ไงตาบอดอ่ะ
แล้วมาไว้นี่ทำไม
เอ้า ทำไมจะไว้ไม่ได้อะ ก็ไหนๆชมรมดนตรีก็ยุบไปแล้วแล้วห้องนี้ก็ยังว่างอยู่ ผมก็ว่าน่าจะเอาของมาไว้ได้เนี่ย
มันจะไปได้ได้ไงอ่ะ มันยังเป็นของชมรมเปียโนอยู่ นี่แกจะหาเรื่องกันเหรอวะเนี่ยฮะ
เปล่าไม่ได้หาเรื่อง ผม ในฐานะประธานนักเรียน ก็ต้องหาทางออกให้กับชมรมเชียร์อยู่แล้ว ผมก็เลยทำหนังสือโดยตรงไปถึงท่านประธานกรรมการพ่อของนาย ว่าถึงแม้ท่านจะเป็นเจ้าของโรงเรียน แต่ท่านก็ไม่ควรให้อภิสิทธิ์ลูกชายท่านมากไปกว่านักเรียนคนอื่นหรอก
อ้าวเฮ้ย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  กล้าเหรอวะ พวกฉันมาเยอะนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมไม่กล้า
อย่าใช้นักมวยดิวะ
โถแล้วทำเก่ง
เป็นถึงลูกชายเจ้าของโรงเรียน หัดมีน้ำใจหน่อยสิ ดูตัวอย่างพ่อของนาย พ่อของนายยังมีน้ำใจให้กับนักเรียนทุกคนเลย
นี่นายจะเอาชนะฉันให้ได้ใช่ไหม ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ ห้องเก็บของโรงเรียนก็ว่าง และไอ้ของพวกนี้ที่นายหยิบมาเนี่ย ก็เอามาจากที่นั่น
อ๋อ อ้าวนี่มันจงใจจะหาเรื่องกันนี่หว่าคุณประธานนักเรียนฮะ
ถ้าอยากเอาชนะฉันเนี่ยคิดดีๆก่อนนะมังกร เดี๋ยวเพื่อนเขาจะเสียศรัทธาเอา ในฐานะที่นายเป็นประธานนักเรียน
ไอ้ภูผา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปวะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมวะเฮ้ย เฮ้ย อย่าทะเลาะกัน โอ้ อะไรวะอะไรวะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เฮ้ย พอแล้วไปกลับไปก่อนไป
นี่ครูไม่เข้าใจจริงๆไอ้เด็กวัยรุ่นสมัยนี้มันเป็นอะไรกันไหนฮะเอออะไรนี่อะไรหน่อยก็ทะเลาะกันครูบอกให้จับมือดีกันก็ไม่ทำ
นี่อาจารย์ครับอาจารย์ไม่เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนหรือไงครับอาจารย์ไม่รู้จักไลฟ์สไตล์ของเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เหรอครับ
รู้จัก
คอยสิเป็นวัยรุ่นและจำได้ด้วยเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วอะไรจะบอกให้
คงจะนานมามากแล้วนานจนจำไม่ได้
เป้า
มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยฮะ
อาจารย์คะว่าแต่ ตอนที่อาจารย์ทะเลาะกับใครเนี่ยอาจารย์ทำยังไงอะคะ
มันจะไม่ยากอะไรสองมือก็ตั้งขึ้นเลย
โอ้ยตั้งการเตรียมต่อสู้
ตั้งการเตรียมไว้เพื่อพี่พนมขอโทษครับพี่ แล้วทุกอย่างก็จบไม่เห็นต้องมีใครเจ็บตัว นี่คือวิธีที่ฉลาดแต่ไอเด็กวัยรุ่นสมัยนี้มันเป็นอะไรกัน เออาก็ทะเลาะกันจะเอาเป็นเอาตายกันให้ได้ ฮะมันเรื่องอะไร เรื่องแยกห้อง มันจะไปยากอะไรวิธีแก้ปัญหา ของมันเอาไปไว้ในห้องนี้ก็เอาของจากในห้องนี้เอาไว้กลับเอากลับมาไว้ในห้องเดิมมันก็แยกห้องกันแล้วมันจะไม่มีปัญหาอะไร
เขาไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องนั้นเขาไม่มานั่งทะเลาะเรื่องแยกห้องกันหรอกมันเป็นจิตวิทยา
มันจิตวิทยาอะไรนักหนา
ก็ จิตวิทยาหาเรื่องไงคะอย่างสองคนนั้นน่ะเขาจะทะเลาะกันทีมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระหรอกนะ
ถูกครับอาจารย์
มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระ โอ้ เรื่องการเมืองเหรอ
อาจารย์คะ เรื่องความรักค่ะ
เลอะเทอะ
ฮะ นี่คุณภูผากับมังกรรักกันเหรอ
โอ้ยไปกันใหญ่แล้วสมองมีบ้างไหมเนี่ย โอ้อาจารย์
เข้าใจเลยยากจังเนี่ยอาจารย์
หมดศรัทธาว่ะ
โอ้หลังผมจะไม่เรียกอาจารย์แล้วเนี่ย
ถ้ารักกันนี่ต้องเตือนแล้วนะ โธ่ สุดท้ายก็เรื่องความรักนี่มันมีสาระตรงไหนเนี่ยฮะ
โอ้ยอาจารย์มีสาระสิครับอาจารย์เพราะความรักเนี่ยมันทำให้เราอยากมาเรียน
เคยอยากมาเรียนเปล่า
อ้าว ครูก็คิดว่าที่มาเรียนหนังสือกันก็เพราะว่าอยากจะมีอนาคตดีๆเจริญและประเทศไทยคราวนี้ อ่ะถ้างั้นก็ไปบอกน้ำขิง ว่า ให้เลือกใครสักคนหนึ่งจะได้จบไป
แต่แค่นี้มันจะจบอะครับ
ถ้ามันยังไม่จบก็บอกให้ทั้ง3คนกลับมาเรียนหนังสือกันพร้อมๆจะได้ไปพร้อมๆกันเจริญ
งั้นก็ไม่จบสิ
ถ้ามันยังไม่จบเฮ้ย นี่ช่วยกันคิดสิไม่ใช่มาขัดกันแบบนี้นี่ใครเชิญมาฮะ
มันมาเอง
ถ้ามันมีปัญหามากนะก็ปล่อยเรื่องมันไปอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวมันก็จะจบไปได้ตัวมันเอง
อ้าวอาจารย์พูดงี้ได้ไงอ่ะปล่อยได้ไงเรา เป็นอาจารย์นะเราอ่ะเป็นอาจารย์ก็ต้องแก้ปัญหาให้เด็กดิเราอ่ะ นี่ถ้าเกิดว่ามันฆ่ากันตายขึ้นมาเนี่ยอาจารย์ติดคุกแทนมันได้หรือเปล่า
เฮ้ย นี่ก็ช่วยเต็มที่แล้วโอ้ยทำไมเป็นอาจารย์ทำไมมันยากอย่างนี้วะ
งั้นก็ลาออกไปเลยไป
เฮ้ย
อันนาว่า ปัญหามันอยู่ที่น้ำขิงนะคะ
อ้าว
ภูผา เสาร์เนี้ย ภูผาจะชวนน้ำขิงไปดูคอนเสิร์ตเหรอ
ใช่ ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไร แต่ว่า ชวนไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย หมายถึงเดทหรือเปล่าอะ ชวนไปดูคอนเสิร์ตเนี่ย หมายถึงเดทหรือเปล่าอะ
ไม่นะ ก็แค่ชวนไปดูคอนเสิร์ตอะคงไม่มีใครคิดว่าเป็นการเดทหรอกนะ
เหรอ
อืม
นั่นสินะ
ทำไมน้ำขิงยังไปกับมันนะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ มันทำอะไรน้ำขิงไว้บ้างอ่ะ จำไม่ได้เลยเหรอ
แค่ไปดูคอนเสิร์ตเองมังกร ฉันว่ามันไม่มีอะไรนี่
น้ำขิงคิดจริงเหรอว่าที่แค่มันชวนเป็นเพื่อนเนี่ย มันจะไม่คิดอะไรเลยอะ น้ำขิงอยากกลับไปคบมันใช่ไหม ผมถามอะ ตอบผมสิ
ขอโทษนะมังกร
แล้วผมอะ น้ำขิงกับผมไปไว้ไหนเหรอ
นายก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันไงมังกร
ผมไม่เข้าใจอะ ผมทำดีแค่ไหนอะ ทำไมน้ำขิงไม่เห็นความดีของผมอะ แกแค่รักผมอะมันยากมากเลยเหรอน้ำขิงแกแค่รักผมอะรักคนที่ดีกว่ามันอะรักกับผมอะมันยากมากเลยเหรอน้ำขิงแค่นี้ผมไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ย
ถ้าเกิดว่านายทนไม่ไหวอะ นายก็ไม่ต้องทนก็ได้นะมังกร ฉันขอโทษ
ต้องให้เร็วแบบนี้ ถึงจะชอบผมอะ เฮ้ย
นี่ นายจะทำอะไรอะ
แล้วเมื่อกี้มังกรจะทำอะไรน้ำขิงเล่า
เป็นแค่ลูกเจ้าของโรงเรียน เก่งแต่ในโรงเรียน มีพ่อคุ้มหัว แล้วถ้าวันหนึ่งที่แกไม่มีพ่ออะ แกเป็นตัวอะไรวะ
ยังไงฉันก็ดีกว่าแกว่ะ
ดีกว่า ยังไงก็ดีกว่า ถ้าแน่จริงมากอะ ไปเจอกันหลังโรงเรียน กล้าพอป่ะ
แล้วทำไมเธอไม่บอกเราตั้งแต่แรกว่าภูผากับมังกรมันจะต่อยกัน
คือ ภูผาเขาไม่ให้แอนนาบอกใครอ่ะแล้วภูผาก็ห้ามไม่ให้แอนนาไปด้วย
นี่มันต้องอย่างนี้สินี่เป็นคนรักษาคำพูด
อาจารย์
อะไรอ่ะ
รู้เรื่องแล้วเขาไปต่อยกันตรงไหนของหลังโรงเรียนนะคะ
อ๋อ อานาไม่รู้อ่ะ
อ้าว อะไรล่ะ
แต่ว่า หลังโรงเรียนเนี่ย มันมีหลายที่หรอ
โอ้โห มีหลายที่สินะ เฮ้ย แต่มีอยู่ที่นึงเวลาใครมีเรื่องชอบไปต่อยกันที่นั่น ปักเป้า
ไปกันด้วยไปห้ามอ่ะ
ไปถ่ายคลิป
เฮ้ยเร็วมาแล้วไปเลย
เฮ้ยไอ้สองคนนี่มันคิดแต่ถ่ายคลิปมันอย่างเดียวเลยไม่คิดจะห้ามเลยหรือไง พวกเราอยู่เฉยไม่ได้ไปช่วยกันห้ามเร็ว
ภูผา
เดี๋ยวชีวิตมันหลุดแยกแยกแยกเดี๋ยวมันหลุดออกไปทำไงอะ ลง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 หยุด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 เลยห้ามใครปล่อยมานะ ห้ามใครปล่อยนะหยุดใครอย่าปล่อย อย่าปล่อยอย่าปล่อยนะ อย่าปล่อยเลยครับ ไม่เอาจะปล่อยมันทำไม
มันบอกให้ปล่อยครับ
แล้วไปเชื่อเขาทำไมล่ะเดี๋ยวก็ฟันกันเป็นหมาหรอก นี่ พูดกันแบบศิษย์อาจารย์เนี่ยคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม มันต้องคุยกันแบบเพื่อนใช่ไหม ได้ เฮ้ย พวกมึงเป็นไรมากเปล่าวะ ทำไมฟัดกันอย่างกับหมางี้วะเฮ้ยแย่งหญิงเหรอโหเฟรดว่ะ หญิงคนเดียวเฮ้ย เห็นหญิงเป็นไรวะ สัตว์โลกผู้น่ารักเหรอคนแข็งแรงกว่าได้เหรอโห เฟรด เฟรดผุดๆอ่ะเข้าใจปะเข้าใจปะ
อาจารย์พูดอะไรกันเนี่ยฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาดีๆเหอะพูดภาษาคนปกติ
โอ้เฟรดว่ะ
ปล่อย ปล่อยดิ
เฮ้ย มั่นใจเหรอวะ
จบปะ
จบ เรื่องชมรมดนตรี ผมจบ แต่เรื่องน้ำขิง ผมไม่จบ
เฮ้ยมังกร
คนหนึ่งคน กับใจหนึ่งใจ ให้ได้ กับคนคนเดียว คนสองคน กับใจสองใจ ให้ได้ ถ้าใจ ตรงกัน แต่คนสามคน มันต้องเลือกใจ จะไม่เลือกใคร ก็เจ็บกันสามคน
แค่รักผมอะ รักคนที่ดีกว่ามันอะรักกับผมอะมันยากมากเลยน้ำขิงแค่นี้ผมไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ย
ถ้าเกิดว่านายทนไม่ไหวอะ นายก็ไม่ต้องทนก็ได้นะมังกร
ต้องตัดสิน ใจ